นทางกลับบ้าน เขาก็บังเอิญเห็นภรรยาของเขาสนุกกับชายหนุ่มในสระว่ายน้ำ แต่เขาไม่ได้เปิดโปง แต่แอบเข้าไปในห้องของพวกเขา มันเลอะเทอะมาก เศรษฐีที่เห็นก็ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น แต่ยังไม่ได้ไปหาคู่ชู้นั้น แต่กลับบ้านอย่างเงียบๆรอภรรยากลับมา เขาออกมาเปิดโปงความอัปยศที่ภรรยาของเขาทำลับหลัง พิจารณาวิธีนี้เพื่อชดเชยความเจ็บปวดของเขา มีคนข้างนอกได้ยินเสียงปืน ไม่รอให้คนวิ่งไปดู เศรษฐีรีบหยิบกระสุนขึ้นจากพื้น จากนั้นหยิบกระสุนอื่นๆออกมาแล้วโยนลงบนพื้น รอจนคนข้างนอกมาเคาะประตูถามว่าเขาเริ่มยิง สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนภายนอกครั้นเล่าจบเศรษฐีก็โยนเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดของตนลงในกองไฟเพื่อทำลาย เข้าห้องน้ำไปชำระล้างคราบเลือดตามร่างกาย มันแปลกที่เขาฆ่าภรรยาของเขา เขาไม่ออกจากบ้าน แต่ยังรอผู้คนมาอย่างโจ๋งครึ่ม ชายคนนี้เป็นตำรวจด้วย เพราะภรรยาไปเดทกับชายหนุ่ม เป็นตำรวจท้องที่ เศรษฐีบอกให้ตำรวจเข้าไปเจรจาแต่ผู้เดียว ขณะนี้ตำรวจยังไม่ทราบว่าคนที่ถูกฆ่าคือคนรักของเขา อันที่จริงเขาไม่รู้จักเศรษฐีคนนั้นเลยเพราะเขากับภรรยาของเศรษฐีอยู่ด้วยกัน พวกเขาทั้งหมดหลบซ่อน อีกฝ่ายไม่เคยบอกตัวตนที่แท้จริงของเขามาก่อน จนกระทั่งเขาเห็นภาพที่แขวนอยู่บนผนัง คนที่นอนอยู่กับพื้นคือใคร เขารีบเข้ามา โชคดีที่ผู้หญิงคนนั้นยังหายใจอยู่ เมื่อเขาเห็นเศรษฐีอยากเอาปืนยิงนาง เขารีบวิ่งไปขโมยปืน ในขณะนี้ตำรวจที่ล้อมรอบด้านนอกก็รีบเข้ามาเช่นกัน พวกเขาควบคุมเศรษฐีอย่างรวดเร็ว เศรษฐีก็ติดตาข่ายแห่งธรรมบัญญัติแต่น่าแปลกที่เขาไม่ได้หาทนายมาด้วย แม้จะรู้ว่าครอบครัวของภรรยาได้เชิญทนายที่เก่งกาจมา เขายังคงแสดงใบหน้าเย็นชาแบบนั้น อัตราการชนะของทนายความในฝั่งภรรยาคือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศรษฐีเผชิญหน้ากับทนายความคนนี้ หมดโอกาสชนะอย่างแน่นอน แม้แต่ผู้พิพากษายังหวังให้เศรษฐีหาทนายความให้ตัวเองท้ายที่สุดมันขึ้นอยู่กับภูมิหลังของครอบครัวของเขา เป็นไปได้ที่จะหาคนอื่นที่ดีกว่า ผู้พิพากษา ฉันต้องการยกเลิกการพูดคุยตรงเข้าสู่ขั้นตอนการสอบปากคำให้เร็วที่สุด เศรษฐีไม่ให้ทนายเข้าสายตาเลย ไม่เพียงแต่ขอให้ป้องกันตัวเท่านั้น แต่ยังต้องการการจบเคสนี้เร็วขึ้นด้วย ดูเหมือนเขาจะมั่นใจชัยชนะอยู่ในมือ ตำรวจรีบมองหาทนายความ หวังว่าอีกฝ่ายจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับกรณีนี้ เขารู้สึกเศรษฐียังมีไพ่ตาย แต่ทนายคนนี้อวดดีเกินไป ฉันไม่คิดว่าจะมีคดีความที่ฉันไม่สามารถจัดการได้ หลังจากทนายมาตรวจบ้านเศรษฐีแล้ว ด้วยหวังว่าจะพบหลักฐานการฆาตกรรมแต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจก็คือ กระสุนที่ฆ่าภรรยาไม่ได้เป็นปืนของเศรษฐี นอกจากนี้กระสุนของเขายังไม่ใช่กระสุนสังหารอีกด้วย หลังจากก่ออาชญากรรมแล้วเขาไม่ได้ทิ้งดินปืนไว้ในมือของเศรษฐี เสื้อผ้าไม่เปื้อนเลือด แม้แต่บนตัวปืนก็ไม่มีรอยนิ้วมือ ในห้องระเบิดรวมสี่นัด แต่ตำรวจไม่พบหัวกระสุน แม้จะมีตลับใส่ตลับ น่าเสียดายไม่มีรอยนิ้วมือบ้านบนก็ไม่สามารถเป็นพยานได้ ตอนนี้ทนายเข้าใจแล้ว ความมั่นใจของเศรษฐีมาจากไหน กลายเป็นว่าเขาจัดทุกอย่างลงตัวจนพระเจ้าไม่รู้มารไม่ทราบทำให้ไม่มีใครหาหลักฐานเอาผิดเขาได้จุดแม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเขาคือฆาตกรแต่ไม่มีข้อพิสูจน์พวกเขาต้องทำอะไรเพื่อจัดการเขาเศรษฐีเพราะเมื่อเช้าเห็นภรรยาเล่นชู้กับชายหนุ่มในคืนนั้นเขาชักปืนออกมาเพื่อจะฆ่าภรรยาของเขาทันทีภรรยากลายเป็นอัมพาตจึงไม่มีทางที่จะประณามเขาได้เศรษฐีคิดอย่างทะนงตนว่าไม่ต้องรับโทษเพราะไม่ช้าเขาก็ลงมือปืนและกระสุนไปแล้วเพื่อฆ่าภรรยาของเขากระสุนที่ปรากฏในที่เกิดเหตุไม่ใช่ของเขาตอนนี้อัยการและทนายความไม่มีทางจับเขาได้ทนายไปหาเศรษฐีคุยใครจะคิดว่าเศรษฐีจะทำหน้ายั่วคงถึงเวลาแล้วที่จะบอกว่าให้ทนายมาแก้ต่างตอนนี้คำพูดของเขาแต่โดยนายยืนยันว่าทนายความไม่มีโอกาสชนะแต่ยิ่งกระทาก็ยิ่งปลุกเร้าจิตวิญญาณการต่อสู้ของทนายความทนายความตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกับตำรวจหลังเหตุการณ์ดังกล่าวตำรวจเป็นคนแรกที่ได้เห็นศพภรรยาของเขาย่อมรู้ฐานะของเศรษฐีในคราวนั้นตำรวจเขาพูดอะไรในเวลานั้นเขาบอกว่าฉันดูเหมือนจะเป็นโรคประสาทฉันเอาปืนยิงภรรยาเล็งไปที่หัวของเธอแล้วยิงประท้วงในที่สุดชายชราก็เปิดปากพูดเขาปฏิเสธทุกคำพูดของตำรวจเขาเสริมว่าตำรวจไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการพิจารณาคดีเนื่องจากตำรวจและผู้เสียหายมีความสัมพันธ์กันนอกจากนี้ยังเป็นความสัมพันธ์นอกกฎหมายอีกด้วยเมื่อข่าวออกไปทุกคนก็ตกใจแม้แต่ทนายความตกใจตำรวจตกใจรีบลุกขึ้นออกจากศาลแต่สิ่งที่ผู้คนไม่คาดคิดไม่ใช่ว่าเขาอยากออกไปข้างนอกแต่เขาอยากทะเลาะกับเศรษฐีน่าเสียดายที่เขาถูกหยุดโดยคนอื่นเศรษฐีไม่เป็นอันตรายและบอกผู้พิพากษาว่าเขาจ้างนักสืบติดตามภรรยาเขาเองความสัมพันธ์ระหว่างภรรยากับตำรวจนักสืบได้รวบรวมหลักฐานมากมายในสถานการณ์นี้ตำรวจจะไม่เป็นพยานอีกต่อไปทนายความเสียไพ่ตายใบสุดท้ายเขารู้สึกเหมือนกำลังตกหลุมพรางของเศรษฐีโดยหาทางออกไม่ได้ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธสอบถามตำรวจทำไมคุณไม่บอกทุกอย่างให้เร็วกว่านี้แต่ตำรวจก็โกรธมากเช่นกันเพราะโดยพื้นฐานแล้วเขาไม่รู้จักเธอคือภรรยาของเศรษฐีคนนั้นจนกว่าข้าศึกจะสิ้นชีวิตภายใต้กระบอกปืนนั้นเขารู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาตอนนี้ภรรยาเขากลายเป็นอัมพาตไปแล้วตำรวจไม่สามารถเป็นพยานในชั้นศาลต่อไปได้ทนายความไม่สามารถหาหลักฐานที่เป็นประโยชน์ใดๆเขาทำงานล่วงเวลาหลายวันเพื่อตรวจสอบแต่วันนี้เศรษฐีโตมายั่วด้วยทนายความเข้ามุมไปโรงพยาบาลเพื่ออ่านหนังสือให้ภรรยาฟังหวังว่าภรรยาคนนั้นจะตื่นขึ้นในไม่ช้าตราบใดที่เธอตื่นเมื่อนั้นความผิดของเศรษฐีจะถูกเปิดโปงน่าเสียดายที่แพทย์หญิงบอกเขาอย่างนั้นโอกาสที่ภรรยาจะฟื้นคืนสติได้มีน้อยมากเพราะสมองของเธอเสียหายอย่างหนักโอกาสที่เธอจะโคม่าไปตลอดชีวิตความหวังสุดท้ายของทนายความก็ดับลงเช่นกันเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรใครจะคิดว่าในเวลานี้ตำรวจมาหาอย่างแข่งขันฉันรู้จักคนในห้องเก็บหลักฐานเพราะเขาเป็นหนี้บุญคุณฉันดังนั้นบางทีสิ่งเหล่านี้สามารถแลกเปลี่ยนเป็นปลอกกระสุนได้ดังนั้นจะตรงกับลูกกระสุนได้ แล้วจะมีหลักฐานทนายความหันหลังกลับบ้านเขารับไม่ได้กับการหลอกลวงนี้แต่นั่นก็หมายความว่าพวกเขาจะแพ้อย่างแน่นอนเห็นได้ชัดว่าเศรษฐีคนนี้ฆ่าภรรยาของเขาด้วยปืนแต่ทนายความไม่พบหลักฐานใดๆเพราะแผนของเขาไร้ที่ติจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นทนายความยังคงยืนยันว่าไม่ต้องการปลอมแปลงหลักฐานแต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้ผู้กระทำความผิดได้รับการปล่อยตัวนอกกฎหมายนั่นคือก่อนที่การพิจารณาคดีจะเริ่มต้นขึ้นเขาสั่งผู้ช่วยของเขาว่าถ้าเขาโทรหาแล้วผู้ช่วยก็เข้ามาแจ้งว่าพบหลักฐานแล้วหลักฐานใหม่แน่นอนว่าเป็นของปลอมแต่ตอนนี้ไม่มีทางอื่นแล้วเศรษฐีแก้ตัวในการพิจารณาคดีแม้แต่เอาความรู้กฎหมายออกมาเพื่อป้องกันตัวเองในกรณีที่ไม่มีหลักฐานยืนยันจะโทษเศรษฐีก็ไม่ได้ทนายความโกรธต้องการโทรหาผู้ช่วยแต่เขารีรอกดโทรไม่ติดเพราะถ้าเขอธรรมเมื่อนั้นเขาจะไม่เหมาะที่จะเป็นทนายความอีกต่อไปหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่เขายังคงละทิ้งโอกาสนี้ฉันไม่มีหลักฐานใหม่ตำรวจรับไม่ได้กับผลลัพธ์นี้ภรรยาของเศรษฐีนั้นเป็นคนรักของเขาแต่เขาไม่สามารถเปิดเผยตัวฆาตกรได้ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังเขาตัดสินใจยิงตัวตายเศรษฐีมีความสุขเพราะเขายิงธนูไปถูกสองเป้าหมายไม่เพียงกำจัดภรรยาเท่านั้นแต่ยังทำลายชู้ของภรรยาของเขาด้วยหลังจากได้รับการปล่อยตัวสิ่งแรกที่เขาทำคือรีบไปโรงพยาบาลเพราะเขาคือสมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยมีสิทธิ์ตัดสินใจชีวิตและความตายของผู้ป่วยทนายความหลังจากทราบความคิดที่โหดร้ายของเศรษฐีก็เดินไปรอบๆอย่างกระสับกระส่ายเขาต้องการช่วยชีวิตผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้แต่เพราะเขาเข้าหาภรรยาเศรษฐีโดยพลการถูกสั่งห้ามเข้าทนายวิ่งไปทั่วแต่ก็ยังหาคนช่วยไม่ได้ในท้ายที่สุดฉันทำได้เพียงไปขอความช่วยเหลือจากผู้พิพากษาเท่านั้นหวังว่าจะยกเลิกคำสั่งจำกัดได้หลังจากได้รับเอกสารการเพิกถอนเขารีบไปโรงพยาบาลแต่บัดนี้เศรษฐีสั่งให้หมอเลิกรักษาเมื่อทนายความมาถึงโรงพยาบาลสิ่งเดียวที่เขาเห็นคือเส้นตรงบนเครื่องรู้สึกสิ้นหวังเป็นครั้งแรกอย่างไรมันชัดเจนว่าเขารู้อะไรนักฆ่าเดินเข้ามาต่อหน้าต่อตาเขาแต่ทำอะไรไม่ได้เขาดูฆาตกรฆ่าเดินผ่านเท่านั้นทนายความตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าเป็นเวลานานแต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งการสืบสวนเศรษฐีคนนั้นเขาต้องการค้นหาหลักฐานใหม่บังเอิญวันหนึ่งเพื่อนร่วมงานหยิบโทรศัพท์ผิดกระนั้นก็ทำให้เขาเกิดความคิดที่กล้าได้กล้าเสียว่าเขารีบไปที่บ้านของเศรษฐีแล้วเอาปืนของชายชราและบอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันสามารถตรวจสอบได้ เขาและตำรวจมีปืนพกกระบอกเดียวกันก็เลยแอบเข้าไปในห้องก่อนจากนั้นเปลี่ยนปืนพร้อมหลักฐานปรากฏว่าเศรษฐีได้แลกปืนกับตำรวจก่อนเขาใช้ปืนของตำรวจเพื่อฆ่าภรรยาของเขา
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สล็อต พี จี ไทย ดอท คอม เว็บเดิมพันออนไลน์ครบวงจร เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ฝากถอนด้วยระบบ auto มีแอดมินคอยดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแตกดักแตกจริงไม่เกรงใจใคร แอดไลน์มาเล่นได้แล้ววันนี้ที่ แอดสล็อตพีจีไทย
ก็เดาได้ว่าเมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุคงจะเสียการควบคุมเป็นแน่ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เขาจะแลกเปลี่ยนปืนกับตำรวจก็เลยเอาหลักฐานไปเพราะจมอยู่กับความเจ็บปวดและความกลัวตำรวจจึงยังไม่ตรวจพบสิ่งผิดปกตินี่คือสาเหตุที่ผู้คนไม่สามารถหาหลักฐานได้แต่เศรษฐีเขาลืมประเด็นหนึ่งว่าเขายังคงทิ้งกระสุนไว้กระสุนนั้นคือกระสุนที่ศีรษะของภรรยาเขาก่อนเพราะภรรยายังมีชีวิตอยู่ไม่มีทางเอาออกได้ตอนนี้เธอตายแล้วดังนั้นฝั่งโรงพยาบาลสามารถเอาออกได้แน่นอนต้องเผชิญกับการวิเคราะห์ที่เข้มงวดของทนายความทุกคำชายชรายังคงดูไม่สับสนเพราะไม่สามารถจัดการคดีซ้ำสองได้เขาแน่ใจว่าเขาจะไม่มีความผิดแต่เขาลืมไปอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เธอตายแล้วนี่คือการฆาตกรรมนี่เป็นคดีใหม่ที่มีหลักฐานใหม่ถ้าเศรษฐีสามารถละเว้นภรรยาที่เป็นอัมพาตได้เขาสามารถออกจากกฎหมายได้แต่เขาหยุดการรักษาให้ภรรยาจากไปนี่เป็นสถานการณ์ที่ทำให้อาชญากรรมของเขาร้ายแรงยิ่งขึ้นตาข่ายฟ้าเบาบางแต่ยากจะหลุดพ้น